สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ พวกเราคณะครูจากโรงเรียนเทศบาลวัดเชียงยืนครับประกอบด้วย
ซี เอ็ม อาร์ ยู วิชวันการทาแจ่มค่ะ
ซี เอ็ม อาร์ ยู ผลิตรัตน์เพชรแก้วค่ะ
และผม ซี เอ็ม อาร์ ยู ดนุโชติชัยชนะครับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมลูกยางนา
ลูกยางนา
เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมลูกยางนากันนะคะ ตามใบงานกิจกรรมนี้มีแบบจำลองลูกยางนานะคะ
ครับผมจากแบบจำลองลูกยางนานะครับเราก็ตัดออกมาแล้วก็พับตามแบบครับสุดท้ายเราจะได้เป็นแบบจำลองลูกยางนาแบบนี้ครับ
ถ้าคุณหย่อนแบบจำลองลูกยางนาลงจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เรามาทดลองกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราหย่อนแบบจำลองลูกยางนาลงมาผลจะเป็นยังไงดูเลยครับเห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับอีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่งดูนะครับหนึ่งสอง เป็นยังไงครับลูกยางนามันก็จะตกลงแล้วก็ลักษณะการตกลงของมันก็คือจะหมุนไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นคำตอบของคำถามข้อที่หนึ่งครับครับจากไปกิจกรรมที่สามนะครับในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งการถามคำถามทางวิทยาศาสตร์ครับ ในการทำกิจกรรมลูกยางนาในครั้งนี้นะครับคุณคิดว่าคำถามของคุณคืออะไรครับ
ทำอย่างไรให้ลูกยางนาตกถึงพื้นช้าที่สุดค่ะ
ครับและคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือสมมติฐานของการทดลองในครั้งนี้คืออะไร
สมมติฐานในการทดลองนี้คือ ความยาวของปีกมีผลต่อระยะเวลาในการตกถึงพื้นของแบบจำลองลูกยางนา
ครับในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับเป็นเรื่องของการวางแผนการสืบสวนครับจากสมมติฐานที่เราได้นะครับคุณตั้งใจจะวัดอะไรและใช้เครื่องมืออะไรในการวัดครับ
สิ่งที่ต้องการวัดนะคะ เราจะวัดระยะเวลาในการตกถึงพื้นของลูกยางนา เครื่องมือที่เราจะใช้วัดนะคะ เราจะใช้นาฬิกาจับเวลาค่ะ
โอเคครับและคุณคิดว่าน่าจะมีปัจจัยใดบ้างครับที่จะมีผลต่อการตกถึงพื้นของลูกยางนาครับ
ค่ะ ก็มีความยาวของปีกนะคะ ขนาดของเมล็ด รูปร่างของปีก รูปร่างของเมล็ด จำนวนปีก ความโค้งงอของปีก ความกว้างของปีกค่ะ
ครับผมจากปัจจัยทั้งหมดนะครับที่เราได้ช่วยกันสรุปออกมานะครับคุณคิดว่าสิ่งใดที่เมื่อปรับเปลี่ยนไปแล้วจะมีผลต่อระยะเวลาในการตกถึงพื้นของลูกยางนามากที่สุดให้เขียนตัว ไอ ไว้ข้างหน้าเลยครับ
คิดว่าตรงนี้เป็นตัว ไอ นะคะ
อ่าเพราะว่าอันนี้คือตามสมมติฐานของเราที่เราตั้งไว้คือความยาวของปีกนะครับและนอกจากนั้นให้เขียนตัว
ใช่ ค่ะ
C ไว้ข้างหน้าครับ
ขนาดของเมล็ดน่าจะเป็น C
ครับ
รูปร่างเป็น C รูปร่างของเมล็ดเป็น C จำนวนปีกเป็น C ความโค้งงอเป็น C และความกว้างของปีกเป็น C ค่ะ
โอเคครับ ทุกตัวที่เขียนเป็นตัว C ในที่นี้นะครับ มันก็คือปัจจัยที่เราต้องการควบคุมเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการทดลองของเรานะครับ
ค่ะ
จากที่เราได้สรุปปัจจัยต่างๆออกมานะครับ ตอนนี้เราจะสรุปออกมาเป็นตารางนะครับ ลองดูนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการควบคุมและปริมาณที่สิ่งเหล่านี้จะต้องเหมือนกันในทุกการทดสอบนะครับ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราควบคุม
สิ่งที่ต้องควบคุมจะมีความกว้างของปีก ความกว้างของปีกเราจะใช้ที่ความยาวสามเซนติเมตร
ตามขนาดของแบบจำลองเลยนะครับ ความกว้างของปีก
ค่ะ ขนาดของเมล็ด ขนาดของเมล็ดนะคะ ที่มีความกว้างยาวสองคูณเก้าเซนติเมตรค่ะ
ครับ
รูปร่างของปีกจะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปร่างของเมล็ดก็จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกัน จำนวนปีกเราจะใช้สองปีกนะคะ ความโค้งงอของปีก ปีกเราจะไม่โค้งงอนะคะ จะเป็นปีกตรงนะคะ
ครับผม และ อันดับต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือการกำหนดขนาดสิ่งที่เราต้องการปรับเปลี่ยนเพื่อทดสอบนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการทดสอบนั่นก็คือความยาวของปีกนั่นเองนะครับ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ เราเตรียมการทดสอบไว้ สี่ ครั้งนะครับ ยังไงบ้างนะครับ คุณพลีรัตน์ครับ
ค่ะครั้งที่หนึ่งนะคะ ระยะที่ต้องการปรับเปลี่ยนคือ เก้า เซนติเมตรค่ะ ครั้งที่สองนะคะ เจ็ด เซนติเมตรค่ะ ครั้งที่สาม ห้า เซนติเมตรค่ะ และครั้งที่สี่ ครั้งสุดท้ายนะคะ สาม เซนติเมตรค่ะ
ครับและหลังจากนี้นะครับเราก็จะมาทำการทดลองกันนะครับ โดยในการทำการทดลองนะครับ เราจะใช้ความสูงที่ระยะ สอง เมตรนะครับ ก็คือความสูงประมาณสุดมือพอดีนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ความสูง สอง เมตร แล้วก็สถานที่ก็คือเป็นที่เดียวกันเลยนะครับ เราก็จะใช้สถานที่ตรงนี้แหละในการทดลองนะครับ การทดลองก็คือจะปรับเปลี่ยนความยาวของปีกโดยที่ใช้ลูกยางนาอันเดิมนะครับ ลูกยางนาอันเดิมเลยแต่เราจะตัดปีกให้สั้นเข้าครั้งละ สอง เซนติเมตร โดยครั้งแรก เก้า เซนติเมตร ครั้งที่สองเราก็จะตัดปีกออกให้เหลือ เจ็ด เซนติเมตร ครั้งที่สามตัดปีกออกอีกให้เหลือ ห้า เซนติเมตร และครั้งที่สี่ตัดปีกออกอีกให้เหลือ สาม เซนติเมตรครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะครับ ครับ ในลำดับต่อไปครับ เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันนะครับ และจากคำถาม คิว เก้า นะครับ ถามว่าเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าการทดลองของเราเนี่ยมีความแม่นยำถูกต้องและเชื่อถือได้ การทดลองของเรานะครับ เราจะทำการทดลองความยาวปีกนะครับ อย่างละ สาม รอบนะครับ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ
ค่ะพร้อมนะ
การทดลองแรกนะครับ ความยาวปีก เก้า เซนติเมตรครับ ความสูงอยู่ที่ระดับ สอง เมตรนะครับ จากการวัดแล้วนะครับ
พร้อมนะคะ
ครับ
เริ่มค่ะ สองจุดหนึ่งแปด ค่ะ
ค่ะ สองจุดหนึ่งแปดค่ะ
ครั้งที่สองนะคะ
ครั้งที่สองครับ
เริ่มค่ะ สองจุดสามเจ็ด ค่ะ
ครั้งที่สามครับ
เริ่ม สองจุดสองแปด ค่ะ
โอเคครับอันนี้คือความยาวเก้าเซนติเมตรครับต่อไปเราจะตัดความยาวออกอีกสองเซนติเมตรนะครับให้เป็นความยาวเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ทำการตัดเลยนะครับ ตัดความยาวออกสองเซนติเมตร และ นี่นะครับตัดออกไปแล้วนะครับความยาวสองเซนติเมตรตอนนี้ปีกยาวเจ็ดเซนติเมตรครับเราจะเริ่มทำการทดลองในลักษณะเดียวกันครับ
พร้อมนะคะ ครั้ง
ครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งที่หนึ่งความยาวเจ็ดเซนติเมตรเริ่ม หนึ่งจุดสองห้า ค่ะ ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ครั้งสองพร้อมนะคะ เริ่ม หนึ่งจุดสามศูนย์ ค่ะ
และครั้งที่สามครับ
พร้อมนะคะ เริ่ม หนึ่งจุดสองสี่ ค่ะ
ครับเราจะทำการทดลองแบบนี้นะครับกับความยาวปีกห้าเซนติเมตรและสามเซนติเมตรครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับขอตัดวิดีโอเลยนะครับ
ค่ะ จากการทดลองที่เราใช้ความยาวของปีก สี่ ขนาดนะคะ โดยวัดใช้ระยะเวลานะคะ ที่ความยาวปีก เก้า เซนติเมตร วัดค่าเฉลี่ยของเวลาได้ สองจุดสองเจ็ด วินาที ความยาวปีกที่ เจ็ด เซนติเมตร จะได้ค่าเฉลี่ยของเวลา หนึ่งจุดสองหก วินาที ความยาวปีก ห้า เซนติเมตร ได้ค่าเฉลี่ยของเวลาที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก วินาที ความยาวปีกที่ สาม เซนติเมตร จะได้ค่าเฉลี่ยของเวลา หนึ่งจุดศูนย์หก วินาทีค่ะ แล้วนำไปเขียนกราฟ
ค่ะ จากตารางนะคะก็จะมา เขียนกราฟได้ดังนี้นะคะ ตามความสัมพันธ์นะคะ ระยะเวลาในการตกถึงพื้นนะคะ กับความยาวของปีกนะคะ ก็จะได้กราฟประมาณนี้ค่ะ
ครับผมจากกราฟความสัมพันธ์ที่ได้นะครับเราก็สามารถอธิบายลักษณะความสัมพันธ์ของกราฟได้โดยจากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าระยะเวลาในการตกถึงพื้นและความยาวของปีกนะครับมีความแปรผันตรงกันนั่นก็คือถ้าปีกยาวระยะเวลาในการตกถึงพื้นก็จะใช้เวลานานขึ้นยิ่งปีกสั้นเข้าระยะเวลาในการตกถึงพื้นก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับอันนี้คือความสัมพันธ์ของระยะเวลาและความยาวปีกนะครับ สิ่งที่ต้องการปรับเปลี่ยนมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ต้องการวัดอย่างไรอันนี้คือคำถามใน คิว สิบสี่ นะครับเราก็จะเห็นว่าถ้าความยาวของปีกสั้นลงระยะเวลาในการตกถึงพื้นของลูกอของแบบจำลองลูกยางนาเนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยลงด้วยนะครับ จากการทดลองนี้นะครับเราก็สามารถสรุปจากการสืบเสาะได้ว่าความยาวของปีกมีผลต่อระยะเวลาในการตกถึงพื้นของแบบจำลองลูกยางนานะครับ ต่อไปตอบคำถามนะครับจาก คิว สิบหก นะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบนะครับคำถาม คิว สิบหก ครับก็ถามว่าให้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นและเหตุใดจึงเกิดขึ้นโดยใช้ความรู้และความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์มาประกอบคำอธิบายนะครับ จากการทดลองนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีหลักหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือในเรื่องของแรงพยุงของอากาศใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าปีกที่มีความยาวเนี่ยจะมีแรงพยุงหรือว่าแรงต้านอากาศเนี่ยมากขึ้นจึงทำให้ระยะเวลาในการตกถึงพื้นเนี่ยช้าลงถ้าเกิดปีกมันสั้นเข้าสั้นเข้าแรงพยุงหรือว่าแรงที่ใช้ในการต้านอากาศเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงลูกยางนาก็เลยตกถึงพื้นในระยะเวลาที่สั้นลงด้วยนะครับอันนี้ก็คือการใช้หลักความรู้และก็ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ จากที่เรื่องของแรงพยุงของอากาศมันก็เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของปีกนะคะ ถ้าพื้นที่น้อยลงนะคะ พื้นที่น้อยลงและสัมผัสแรงพยุงของอากาศก็จะมีการกระทำต่อพื้นที่นั้นน้อยลง ก็จะทำให้ลูกยางนาตกถึงพื้นได้เร็วขึ้น ก็เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ในเรื่องของพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ในส่วนของไปกิจกรรมที่สี่นะคะ ประเมินผลลัพธ์นะคะ ในวงล้อการประเมินนะคะ ผลลัพธ์ออกมา ถูกต้องแม่นยำค่ะ สอดคล้องกับสมมติฐานที่วางไว้ค่ะ เราให้ผลประเมินของเราเป็นสิบนะคะ
ค่ะในส่วนของการประเมินด้านของกระบวนการนะคะ เรามั่นใจว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนี้เหมาะสม แล้วทุกอย่างที่เราทำเราทำตามขั้นตอนด้วยความรอบคอบ เราจึงประเมินผลลัพธ์ที่ได้มีความน่าเชื่อถือเราให้ด้านกระบวนการเราสิบเต็มค่ะ
ครับในส่วนของการประเมินคำอธิบายนะครับเราก็พิจารณาดูว่าเราไปสืบค้นในส่วนของคำอธิบายที่เกี่ยวข้องกับผลการทดลองของเรานะครับเราก็ให้ผลการประเมินของเราอยู่ที่สิบคะแนนเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าผลการทดลองที่ได้สอดคล้องกับหลักการและทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะครับ ครับในวันนี้นะครับในกลุ่มของคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดเชียงยืนนะครับก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของกิจกรรมลูกยางนาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ